สวัสดีค่ะวันนี้นะคะคุณอยู่กับช่างต้อมบาดาลนะคะเรามาดึงปั๊มกันนะจ๊ะ ดึงเสร็จแล้วจ้าสามสิบหกเมตร ซุปเปอร์ปั๊มมอเตอร์บวมชึงลงกาวนะคะ กล่องเหมือนแฟรงกี้เลย ประมาณนี้นะจ๊ะ อันนี้หนึ่งแรงใบพัดสิบสองใบของเก่า บ่อน้ำดีมากดีหรือเปล่าไม่รู้เราไม่ได้เจาะแต่น้ำตื้นมาก น้ำจับอยู่ที่เห็นน้ำเลยเนี่ย เห็นน้ำประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย เดี๋ยวลงตัวใหม่แล้วมาดูกันนะคะ ได้ปั๊มมาแล้วนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกซื้อนะคะปั๊ม อันนี้เป็นขั้นตอนของการต่อสายไฟจ้า แล้วแต่ช่างถนัดนะคะ ไม่ซีเรียส
อยากจะส่งเพลงนี้ไปจีบเธอ อยากจะเข้าไปจีบเธอ เพราะว่าเธอมาทำให้หัวใจฉันละลาย อยากจะส่งเพลงนี้ไปจีบเธอ อยากรู้จักแต่แรกเจอ
เราถนัดแบบนี้เราทำแบบนี้นะคะ
ไม่สนใจ I don't want to be friend เธอแค่ต้องการ
เดี๋ยวลงเสร็จแล้วเรามาดูผลงานอีกทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อเข้าระบบให้ลูกค้า ขึ้นถังโน่นเรียบร้อย ขอบคุณที่ใช้บริการช่างต้อมบาดาลนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผลงานนะคะ สอสามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ